สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมไม่จะเป็นเหล่าพ่อบ้านเหล่าจอมเวทหรือว่าเหล่าอัศวินเวทมนต์คลิปนี้เป็นคลิปสปอยแบล็กโคลเวอร์ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้ สามารถไปหาดูได้นะครับในช่องของเรา มีตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ครบทุกตอน <laughs> ประมาณนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดของคุณแล้วก็กดไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลยเหล่าอัศวินเวทมนต์ใช่พูดคือนี่คือภายในตัวของอัสตาไอปีศาจตนนั้นมันต้องการฆ่าต้องการฆ่าทำเอาอัสตาของเราได้ตื่นกลัวไปเลยพออัสตาได้ตื่นลืมตาขึ้นมาก็ปรากฏว่าร่างกายเขาได้ขยับตัวไม่ได้ส่วนรุ่นพี่กอเช่เป็นยังไงบ้างรุ่นพี่กอเช่โอ้ไม่เป็นไรตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ บีบอัดมานาโซแล้วก็ใช้ อี ไอ อืมก็ไม่น่าพลาดอะนะ ทุกคนเฮ้ยร่างกายของมันคือแบบซ่อมแซมตัวเองได้โอ้โหปีศาจแต่ละตัวนี่โกงชิบหายความอิจฉาความโกรธความเกลียดนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยยามิหลังจากที่ฉันใช้ชีวิตอย่างน่าเบื่อมาตั้งนานไม่มีอะไรที่สามารถเติมเต็มความชั่วร้ายของฉันได้เลยนายทำให้ฉันได้เห็นโลกใบใหม่โลกที่มีสีสันเบื่อพูดอะไรวะเนี่ยน่าขยะแขยงฉันมีพลังพิเศษวิโสที่จะไปเปิดโลกปีศาจให้นายหรออ๋อไม่ใช่นายเป็นหนึ่งในอ่าตัวแปรนะเวทมนต์ที่เราจะใช้เปิดประตูนี่เขาเรียกว่าต้นกริฟอนสิ่งที่ต้องใช้ก็คือเวทมนต์ความมืดจากนรกแล้วก็เวทมนต์ต้นไม้โลกอย่างที่นายคิดนั่นแหละก็จะมีนายแล้วก็วิลเลียมแวนเจนส์ถ้านายทำสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อเหรอนายก็จินตนาการเองเอาละกันนะว่าปีศาจทั้งหลายทะลักเข้าสู่โลกใบนี้ความชั่วร้ายก็จะปกคลุมไปทั้งโลกถูกไหมต้องถามก่อนว่าไม่กลัวพวกกูไปฆ่าปีศาจเหรอพวกกูนี่คือดับเทพเลยนะเดี๋ยวพวกปีศาจก็สูญพันธุ์เอาหรอกมันน่าสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะยาฮิสเคโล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 งั้นมันก็ต้องฆ่าแกสถานเดียวแล้วล่ะรุ่นพี่ชามีขี่เมฆบึงไปอย่างไวเจ๊แกจะไม่ให้อภัยคนที่ทำลายอาหารอันแสนอร่อยของเธอคนที่เป็นคนทำคืออีดอกผมยาวนี่เหรอทุกคนครับมันเผานี่คือแบบ ไม่มีความเกรงใจกันเลยครูฝึกโปโตลอฟนี่คือแบบยับมากครับตอนนี้พวกแกจะได้จำใส่กะโหลกไว้ไงว่าฉันคนนี้คือใครและในตอนที่มันกำลังพลามรุ่นพี่ชาวมี่ก็มาถึงรุ่นพี่ได้มองเห็นอาหารที่มันได้ทำลายไปอาหารที่เรากินไม่ว่าจะกินแค่ไหนมันก็หยุดไม่ได้ประชาชนที่คอยทักทายเธออย่างสนิทสนมครูฝึกที่คอยผลักดันเธออยู่ตลอดมึงเจอกูแน่รุ่นพี่ชามีเซแก่ตัวเบลเลอร์เบลเลอร์ออกมาเลยครับผมประชาชนมีกำลังใจฝากด้วยนะชามี่ เวทมนต์ของเธอนี่มันอ้วนเหมือนเธอเลยอะเนาะมันเอวผมมันมัดเจ้าเตียงไว้ส่วนแกะของชามีก็ต่อยลงไปแต่ว่าทำอะไรมันไม่ได้ทั้งแกะคอต้นสันวีทั้งเส้นผมตอนนี้คือพันกันมั่วไปหมดเจ้าแกะมันไม่รีรอมันจะต่อยอีกบาดนึงแต่สิ่งที่แตกต่างจากมันก็คือเวทมนต์ของมันสามารถปกป้องตัวเองได้หากแต่ว่าเวทของรุ่นพี่ชามีไม่สามารถปกป้องตัวเองได้แต่ยังถูกโจมตีอย่างเรียกได้ว่าโอ้โหพรุนเมื่อผู้ชายเวทมนต์แพ้เวทมนต์ของเขาจะสลายหายไปการกินเนี่ยไม่ได้ทำให้ผู้หญิงสวยหรอกนะจ๊ะหุ่นจะดีสารอาหารต้องครบแค่นั้นพอก้อนไขมันอย่างเธอนี่มันเกะกะลูกตามันจึงทำการพันรุ่นพี่ชามีเอาไว้กะจะบีบรุ่นพี่ให้แหลกคามวยผมเฮ้ย เธอนี่มันพูดมากปากเหม็นว่ะรุ่นพี่ชามีอีกร่างหนึ่งทำการตื่นขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ไม่ว่ายังไงก็จะไม่ยกโทษให้เธอเป็นไปได้ยังไงเธอมีพลังปีศาจนี่นะเวทมนต์แห่งการกินงานเลี้ยงอาหารข้ามจอมตะกร้าเอาละครับงานนี้มาทั้งซ่อมมาทั้งมีดแต่มันก็สามารถหลบได้อย่างไม่มีปัญหา <laughs> คล่องแคล่วดีนี่นี่จัดการเอาวงเวทไปล้อมรอบไว้ซะเลย <laughs> เสกภาชนะต่างๆขึ้นมาเครื่องปรุงและครบทุกแบบเริ่มทำการปรุงอาหารอันดับแรกก็ต้องพริกไทยนี่นี่คือคาถาห้องครัวของฉันเส้นผมเยอะนักใช้มันก็ทอดมันเป็นสปาเกตตี้แม่งเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนก็สามารถอร่อยขึ้นมาเพราะว่าเราใส่อ่าผงอะไรสักอย่างนี่แหละครูฝึกนี่คืออาหารชิบหายละนี่เราฝึกให้กับผู้ที่โหดกว่าปีศาจอีกเหรอหูน่ากินมากเลยนะครับตอนนี้ทั้งสปาเกตตี้และผู้ที่อยู่ตรงกลางอาหารเสร็จแล้วถูกไหมถึงเวลาแดกหูจากผมยาวๆนี่คือสั้นจุจูถ้าถามว่ารุ่นพี่ชามี่ของเราจะหยุดแค่นี้หรือมึงทำขนาดเนี้ย ความสวยและแข็งแกร่งเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการกินเว้ยประชาชนนี่คือแบบดีใจกันใหญ่โอ้โหผู้พิทักษ์แห่งไฟนอนหมอบอยู่กับที่ประชาชนหวั่นใจการโจมตีแบบนี้จะรับมือยังไงเกรงว่าเจ้าหนุ่มจากอาณาจักรโคลเวอร์จะไม่สามารถเอาชนะมันได้ทำไมกันทำไมเรโอพอร์ตสะบัดสะบอมได้ขนาดนี้นี่มันนี่มันกล้องวงจรปิดดิจู่ๆโดนโจมตีโดนโจมตีมาจากที่ไหนกันนะพลังเวทที่คุ้มกันนายนะมันจะอยู่ได้อีกสักกี่น้ำเออสิ่งที่นายทำได้แค่ยืนรอความตายนายไม่สามารถหนีพ้นเวทกล้องวงจรปิดฉันได้ไม่ใช่แค่บอกตำแหน่งเท่านั้นยังสามารถวัดค่าพลังเวทของนายได้ด้วยทำนายการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปจากกล้ามเนื้อส่วนฉันแค่ยิงใส่นายจากระยะไกลโอ้สบายและแน่นอนนะมันไม่มีทางพลาดเป้าเฮ้ยนี่มันอะไรกันเขาได้บอกไปที่ครูฝึกของเขาครูฝึกได้เน้นไปที่จุดเด่นของเรโอพอดนั่นก็คือความอึดและถึกของเธอเรโอพอดพยายามรวบรวมสติของตนแต่มันก็ยิงมาเรื่อยๆเลยนะ
そこだ深淵螺旋ホムラ
ให้การโจมตีของนายมันหลบง่ายจะตายถูกไหมเลโอพอร์ตสัมผัสได้ว่าปกตินี่มันจะยิงมาทีๆแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะช้าลงเลโอพอร์ตพยายามยิงมาสักแค่ไหนฉันก็แค่หลบแบบสบายๆถูกไหมเลโอพอร์ตตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันระแวดระวังตัวเองมากส่วนมันเนี่ยไม่เคยบาดเจ็บจากการต่อสู้เลยสักครั้งและการโจมตีของนายมันจะไปโดนฉันได้ยังไงล่ะถูกไหม <laughs> เลโอพอร์ตพยายามอดทนเอาไว้โอ้โหโดนมันโจมตีหนักขนาดนี้เชียวหรือรีบยอมแพ้รีบตายไปเถอะนะอุ้ยเบื่อวิประชาชนตอนนี้ก็คือลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเอาไม่ไหวจริงๆตอนนี้เลโอพอร์ตเข่าทรุดลงไปถึงตัวเขาจะไม่มีพรสวรรค์เหมือนกับพี่ชายและพี่สาวแต่หัวใจของเขายังเร่าร้อนอยู่เสมอเอาล่ะฉันเบื่อละเดี๋ยวฉันจะปิดฉากเลยละกันแต่ว่าอะไรวะเนี่ยวงเวทขนาดใหญ่นี่มันบ้าบออะไรกันวะเนี่ยในระหว่างที่แกกำลังยิงฉันฉันนี่แหละกำลังว่ายเวทมนต์อันยักษ์ใหญ่ได้อยู่มันจะหนีไปตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหนีไม่ทันแล้ว
深淵魔法
ฉันไม่เคยเจ็บปวดแบบนี้มาก่อนนายนี่มันใช้วิชาโกงเกินไปละเพราะมันโวยวายแบบนี้แหละเรียบอกก็เลยรู้ตำแหน่งของมันแล้วจ้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์แล้วยังทำหน้าแบบนี้อีกได้นะมันต่อยคนอื่นเนี่ยก็ต้องโดนอื่นต่อยคืนมันต้องถูกแล้ว
天井に
ในช่วงที่ฝนตกฟ้าร้องหืมก็ชัดเจนเลยว่าผู้พิทักษ์สายฟ้าจัดการมันได้อย่างสบายสบายประชาชนดีใจกันใหญ่นี่สมกับแล้วที่เป็นผู้พิทักษ์กาจาในหมู่ผู้พิทักษ์เหมือนกันเนี่ยก็ย่องยอมมาเลยว่าผู้พิทักษ์กาจานี่โหดจริงๆเอาล่ะจัดการเรียบร้อยต้องรีบไปอารักขาท่านโรเปชกาตอนนี้พวก Dark Disciple ก็ถูก dis เป็นที่เรียบร้อยตายห่ากันหมดละโนเอลเอาใจช่วยโอ้โหใจแทบขาดแน่โรโลเปชกานี่ทึ่งเลยโอ้โหอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรโคลเวอร์นี่สามารถเอาชนะศัตรูที่เก่งกว่าตัวเองได้พวกเขานั้นเติบโตขึ้นในระหว่างที่กำลังต่อสู้จริง เฮ้ยไอ้โรคจิตนี่มันอะไรอะสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นของสาวๆว่างั้นทางฝั่งสาวๆก็คิดไปแล้วว่าแกต้องมาก็เลยปล่อยลำแสงอุลตราไวโอเลตไปอย่างเต็มที่นอกจากดอกทานตะวันของน้องมิโมซ่าจะเบอร์เฮิมแล้วตรงนั้นของน้องมิโมซ่าก็เบอร์เฮิมเหมือนกันนะรู้เปล่าแกนี่มันชวนรู้สึกสี่เสียนจริงๆเลยอีหี ตายซะแล้วหรอเนี่ยโอ้โหบ่อ้วนเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะโลโลเปสกาจังฉันมาเล่นด้วยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของอาณาจักรสเปรตกันบ้างก็เรียกได้ว่ายังเหน็บหนาวหิมะตกตลอดเช่นเคยไอ้ทหารสองคนก็ได้คุยกันว่าจริงเปล่าวะเฮ้ยที่มีสายลับจากอาณาจักรโคลเวอร์เข้ามาที่นี่มันจะไม่มีพวกที่ไม่รักชีวิตตัวเองได้ยังไงล่ะวะ เดี๋ยวก่อนนี่มันแผนการของพวก Dark Triad นี่จู่ๆก็มีทหารคนหนึ่งเข้ามาแกมาทำอะไรที่ห้องของท่านดันเต้คงจะเป็นสายลับที่เขาลือกันใช่ไหมมันทำการเสกงูน้ำออกมาจู่ๆไอ้หมอนี่ก็หายตัวไปภายในเงาหอยหมอนี่จู่ๆก็มีมือออกมาแล้วก็ดึงมันลงไปจมลงไปในเงาพระเจ้าพลังนี้โคตรโหดให้ได้ก่อนแถมยังอยู่หน่วยกระทิงดำด้วยเป็นยังไงบ้างจ้าโลเปสกาจังแล้วก็พวกขยะสองตัวก่อนหน้านี้ฉันก็ได้แค่ไล่คำสาปไว้แค่นั้นเองแต่วันนี้บอกได้เลยว่าฉันสามารถเล่นเต็มที่ได้โนเอลรู้ได้ทันทีว่านี่คือศัตรูของท่านแม่ฉันเหนื่อยนะรู้ไหมต้องฆ่าคนตั้งมากมายเพื่อให้เธอเอาจริงเนี่ยฮะโลโลเปสกาแล้วสมุนของฉันที่ตายไปอะนะตื่นได้ละ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะเป็นไปได้ยังไงผมจะตายห่าไปแล้วนี่ มัวแต่พูดมากรีบไปเก็บขยะสองตัวนั้นเสียที่นอกเหนือจากโลโลเปสกาจังนะ แม้จะโดนมากแค่ไหนนี่มันก็ recover กลับมาเหมือนเดิมคำสาปของฉันฆ่าไงก็ไม่ตายบางทีก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะนะในใจของโลโลเปสกานี่คือชิบหายละไอคนที่กาจาฆ่าไปมันก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งฉันจะฆ่าแกแล้วก็อาณาจักรนี้ให้สิ้นซากไปซะไอคนที่รุ่นพี่รักพุ่งผ่านตัวไปมันก็ตื่นขึ้นมาอีกแก บังอาจทำให้ฉันได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแกบังอาจทำกับผมที่สวยของฉันได้ลงคอนะความสวยเป็นนิรันดร์ของฉันจะบดแกให้เป็นจอกแต่พวกเขาไม่ได้กลัวพวกเขาอยากได้แบบนี้แหละ <laughs> มึงตื่นขึ้นมาก็จะตายอีกรอบหนึ่งแน่นอนตายไปดีๆเนี่ยก็ดีแล้วนะถูกไหม <laughs> มันต้องล้มฉันก่อนไม่งั้นพวกนั้นก็ตื่นขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่อ่าทุกคนในอาณาจักรนี้ต้องตายหมดอะเออจริงขึ้นมาแล้วสินะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้โลโลเปสกาจังจะลุยอย่างเต็มที่พร้อมกับขยะอีกสองตัวไม่ใช่อโนเอลกับมิโมซาเกาะวาคิรีก็สวมเรียบร้อยโนเอลทำการปล่อยมังกรมารีคำรามออกไปทำไมทำการเสกอสูรเลือดออกมางับทีเดียวมังกรของโนเอลหายปั๊บไปกับตาอ่านี่ดูถูกกันเหรอเพิ่มไปมันยังไม่ซ่าเฮ้ยผมรับไม่ได้ทำไมมิโมซาผมโดนเลียขนาดนี้บ้า ยบัวบักอ้วนมึงถึงกูตีมาพี่ดูน้องมิโมซาทำการเสกเมล็ดพันธุ์พืชแล้วไปล้อมตัวมันไว้ทำให้ตัวมันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แต่ว่าทางฝั่งน้องมิโมซาก็เหมือนกันโนเอลไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะเดี๋ยวไอ้หมูโสโครกจะจัดการเอง มันมีทั้งเวทมนต์เลือดและเวทมนต์คำสาปพระเจ้าโหดเกินมันมีตอนนึงที่โลโลเปชิก้ากำลังคำนวณอะไรสักอย่างนึงอยู่แต่โนเอลก็ไปขัดขวางอ้าวเหรอฉันนึกว่าเธอกำลังเหม่ออยู่นะรักไทยสามารถใช้เวทมนต์ได้สองอย่างคือเวทมนต์ของตัวมันและก็เวทมนต์ของปีศาจจากการต่อสู้ครั้งนั้นเธอก็เลยได้ทำการคิดกลยุทธ์ขึ้นมาทางพี่ชายของฉันจะสนุกเหมือนทางฉันไหมนะทางฉันนะบอกเลยเลยว่าสนุกกว่าเพราะจะจับเป็นหรือจับตายก็ได้ <laughs> พูดนานไปก็ยิงน้ำไม่ใส่เลยครับผมแต่แน่นอนว่าทำอะไรมันไม่ได้อยู่ละแต่เวทความมืดจากนรกกับเวทต้นไม้โลกยังไงก็ต้องพากลับมาอย่างมีชีวิตถูกไหมมันก็ค่อนข้างยุ่งยากอะโนเอลถามมันว่าทำอะไรอยู่แต่มันก็ไม่บอกครับว่าไม่อยากคุยกับพวกขยะเหมือนทั้งสองเวทมนต์นี้โลโลเปชิก้าจังจะรู้จักพลังที่ราชินีของอาณาจักรฮาร์ดสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นก็คือพลังแห่งความรู้และพลังแห่งประสบการณ์ที่มีเพิ่มพูนอย่างมหาศาลเป็นคลังหนังสือที่อยู่ในจิตใต้สำนึกใช่แล้วครับนี่แหละคือเวทแห่งต้นไม้โลกเวทแห่งการเบิกทางแก่พวกเราปีศาจโลโลเปชิก้าได้บอกว่าถ้าหากมันนั้นทำสำเร็จประตูของนรกจะถูกเปิดออกรับรองเลยว่ามนุษย์จะตายไปอย่างต่ำก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โลกของเราจะถึงการละวประสานสมัยพวกเธอทำเรื่องพวกนี้ด้วยก็ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นไงถึงจะเหลือเราจะไม่สนหรอกนะพวกที่อ่อนแอนะแต่เรื่องของอนาคตนะทิ้งไม่ก่อนเถอะเรามาพูดถึงเรื่องปัจจุบันดีกว่าโลโลเปสกาจังเอาจริงครับตอนนี้ต้องกำจัดไปให้ได้
水精霊魔法。ウーネデルミロスピア。
แดนวารีที่จะ nerf เวทมนต์เลือดลงครึ่งหนึ่งแต่ในทางกลับกันในฝั่งของโนเอลจะโหดขึ้นมากเพราะก่อนหน้านี้โนเอลทำการฝึกมาอย่างเต็มที่โลโลเปสกาได้บอกว่าแต่งตัวสบายๆจะดีกว่าโนเอลจะทำการใช้เกราะใหม่เกราะวาคิลี่ราชินีเงือก อย่างเบิ้มแล้ววงไปเสียบมันยังไว้โอ้โหบึ้มบึ้มบึ้มเลยโนเอลโจมตีที่แรงเกินไปบ้า โอ้โหมันบึ้มเลยอะถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรแถมยังชมเลยว่าโอ้เก่ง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  แบบนี้ต้องสนุกขึ้นมากแน่ๆเลยอะหวังว่าคงจะไม่รีบตายก่อนใช่ไหมไม่ได้ใช้พลังปีศาจไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโลโลเปสกา nerf มาแล้วนะมันยังโหดได้ขนาดนี้อีกเหรอไม่ได้กันแล้วโลโลเปสกาจึงใช้พลังต่อครับผม มันได้เพิ่มพลังเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความโหดได้ขึ้นเป็นกองมันเพิ่มเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แจเซนได้เป็นคนที่ฆ่าแม่ของฉันอาเชียซินว่าแห่งอาณาจักรโคลเวอร์ปะทะกันตอนนี้ยังดูเดือดฉันไม่สนใจเรื่องอดีตหรอกไม่มันลกสมองทางฝั่งมิโมซ่านี่ไอหมูโสโครกนี่มันก็แบบเฮ้ยฉันอยากจะเลียเธอทั้งร่างกายเลยอะพอถึงจะฆ่าฉันไปฉันก็ไม่ตายอยู่ดีพวกเราทำทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่เพื่อโลกใบนี้และไม่ใช่แค่แก้แค้นให้ท่านแม่เท่านั้นทุกคนต่างฝึกอย่างขมักเขม้นทำทุกวิธีทางให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นผู้ฝึกของทั้งสองคนนี้ก็คือโรโลเปชกาโรโลเปชกาจังก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันแค่ได้รับกีมัวที่สืบทอดกันมาจากรุ่นต่อรุ่นแค่นั้นเองก็จริงแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมที่จะมารับหน้าที่ราชินีได้ก่อนหน้านี้ที่เธอเริ่มการต่อสู้กับวานิก้าแห่งบลัคไทแอดเธอนั้นกลัวมากและผลของความกลัวนั้นคือได้รับคำสาปฉันน่ะไม่สมที่เป็นราชินีหรอกยิ่งการพูดการกระทำของฉันยิ่งไม่เหมาะที่จะเป็นราชินีเลยแต่ฉันก็กลัว ฉันไม่อยากตายทั้งที่เรื่องอาณาจักรต้องมาก่อนเรื่องความตายแท้ๆขอโทษนะเป็นถึงราชินีแต่กลับมาร้องไห้ให้เห็นทั้งโนเอลทั้งมิโมซาได้เดินเข้าไปกอดถึงจะเป็นราชินีจะเป็นกษัตริย์อะไรก็ช่างจะร้องไห้มันจะเป็นอะไรไปเป็นเพื่อนกันนะเราก็ต้องช่วยเหลือกันมันถูกแล้วแต่ในระหว่างที่กำลังซึ้งอยู่นั่นเอง เพื่อเพื่อนพวกเราต้องชนะน้องมิโมซาพูดอย่างนั้นมันเพราะว่าเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ろくじゅうろくパーセント、ろくじゅうななパーセントいっちゃうね。今の私の。
หน่วยของเรารอเวลานี้มันนานแล้วเราต้องรอเวลาที่มันปลดปล่อยพลังได้ถึงขีดจำกัดจากนั้นก็ใช้ท่าไม้ตายของพวกเรานั่นก็คือพลังของคุณขั้นลี้ลับของเนโร พลังขั้นลี้ลับของเนโรบวกกับพลังต่อสู้ของโนเอลแต่ถ้าฉันกับอันดินแข็งแกร่งขึ้นก็จะสามารถเอาชนะพวกมันได้พลังปีศาจทุกมันภูมิใจนักหนาเราจะโดนปิดผนึกณตอนนี้พลังปิดผนึกคุกนิรันดร์ถ้าจะไม่ปล่อยพวกมันช่วงชิงโลกใบนี้ไปและคุณโลโลเปสกาตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าก็ได้จบลงดูเดือดเลือดพล่านโคตรมันกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็เหล่าไอซ์เวมันทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้ Dark Triad วันนี้จะถูกผนึกจริงๆหรือเปล่าพวกเราจะทำสำเร็จไหมจากที่ผมคิดนะผมโอ้โหการโจมตีครั้งแรกย่อมไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่จะเป็นจริงแต่ที่ผมพูดไหมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการต่อสู้ครั้งใหม่มาพวกเราจะได้ไม่พลาดรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับทุกคนไฟเซอร์โมเดอร์นาตอนนี้คือฉีดฟรีไปฉีดกันนู่นไปฉีดกันเลยใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะบ๊ายบายจ้า เป็นห่วงนะจ๊ะ
มึงจะเป็นใครที่ทำให้บ้านต้องมีกินหรืออดอยากงานมึงขายได้แต่จำไว้ครอบครัวมึงห้ามลำบากชีวิตมันไม่ง่ายแต่ถ้ามึงไม่สู้กูเรียกมึงว่าไอ้กาก
ก็เป็นแค่พนักงานประจำกับดึกทำโอทุกวันลองนั่งรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาดำน้ำดูปะการังก็เป็นแค่พนักงานประจำจะหมดจดได้ทุกคำเจ้านายสั่งอะไรก็ทำกันเราไม่ใช่ผู้นำจะรีบกลับไปที่รัก